พร้อม32ธันวาเทคหนึ่งผู้ชายแต๊บกับผู้หญิงแอ๊บคิดยังไงเกี่ยวกับความรักขอคมๆครับ
ฟังนะพี่ ความรักเนี่ยมันไม่จำกัดเพศหรอก แต่เพศเนี่ยแม่งชอบจำกัดความรักนะฮะ
กูไม่ไปกับมึงแน่มึงไม่ต้องกลัว
ทำไม มึงกลัวท้องเหรอ
โอ้ เฮ้ยเอาคนอื่นมาพูดไป
ผู้หญิงทำไมชอบแอ๊บเทคสอง
ไม่ได้อยากจะชอบแอ๊บ แต่แอ๊บเพราะอยากให้ชอบ
คนอื่นเป็นไงกูไม่รู้นะเว้ยแต่กูอะชอบผู้หญิงแอ๊บ อุ๊บแอ๊บอึ๊บอึ๊บ
สมมติว่าฉันรักเธอเพียงข้างเดียว แต่เธอไม่ลาเลี้ยว
ขอบคุณครับพักได้
รอเธอคนเดียวฉันคงเสียเวลา
เยี่ยม